ยม หน้าปัดวงกลมมีกี่ท่านคะหนึ่ง
ศรีกาลสินธุ์นะคะ ซึ่งเบอร์ 11 นะคะ เจ้าริฟอร์ดนะคะ ก็เป็นลูกของพ่อโรนัลโดนะคะโรนัลโดเป็นไฟค่ะ เบอร์ 16 นะคะ เจ้าดีโด เจ้าดีโดเป็นลูกของจากนากลางหนองบัวลำพูนะคะ เป็น5ในลานประกวดเลยนะคะ รุ่นฟันน้ำนมความสูง 140 เซนขึ้นไปนะคะ รุ่นนี้เยอะเลย
กี่ตัวครับ สามลงทะเบียนมา32ตัวครับ นำควายลงเข้าสนามนะครับผม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ รถโตโยต้าเอาผาดหรือเปล่า เห็นแต่หน้ารถทะเบียนนอหนู ขอไข่2405นะคะไข่2405ชัยนาทนะคะจอดเกะกะ ขวางทางการจรา
หมายเลข1ถึงหมายเลข15อยู่ฝั่งขวามือครับ
15อยู่ฝั่งขวามือครับ
1ถึง15อยู่ขวามือครับผม
16ถึง
32
32เอา
31ตัวครับ
31ใช่ไหม1 16ถึง31อยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
แต่เมื่อกี้อยู่เบอร์8ตรงนู้นฝั่งโน้น1ถึง15ฝั่งขวา16 31ฝั่งซ้าย เดี๋ยวจับควายก่อนนะครับ
หมายเลข11ถึงไม่ใช่นะ16 32อยู่ซ้ายมือนะครับ
16ไม่น่าเชื่อนะนี่คือรุ่นฟันน้ำนม
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเอกชนพัฒนาพันธุกรรมควายระดับโลกจริงๆนะครับ
ๆครับผม
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเด็กยักษ์ค่ะพี่ต่อ
เด็กยักษ์
ค่ะ
ไม่ใช่คนดูเตี้ยนะแต่ควายโต
ครับ
นะครับ
เราสูงไม่ทัน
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 ถ้า เต็มสนาม
ด้วยขนาดและจำนวน
ครับ
นะคะ
โดยขนาดคือควายมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะแล้วจำนวนควายบ่งชี้ถึงพี่น้องหันกลับมาเลี้ยงควายมากขึ้น
ครับผม
นี่คือข้อดี
ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่หมอนะคะเบิกตัวท่านคณะกรรมการ
14 15
ค่ะ
เอาหมอฝั่งนี้
16 23ครับ24 24ครับ
เรียบร้อยค่ะ
25ครับ
25มาค่ะ
26ครับ
มาค่ะ
27
ไทยนะคะคงสุขนะคะ ผู้เชี่ยวชาญกระบือของกรมปศุสัตว์นะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ท่านที่สองนะคะท่านอนุรักษ์ผาบุตรนะคะท่านอดีตปศุสัตว์จังหวัดระนองค่ะแล้วก็อีกค่ะลูกก้าวเจริญนะคะจากศรีธาตุอุดรธานีค่ะหมายเลข15นะคะหยกพยานะคะหยกพยาลูกของหยกจูเนียร์นะคะจากกุมภวาปีอุดรธานีค่ะส่วนหมายเลข16นะคะหยกมังกรค่ะหยกมังกรลูกพ่อหยกจูเนียร์นะคะจากหนองหานอุดรธานี ค่ะ หมายเลข10นะคะ เมื่อกี้
หมายเลข31ค่ะควายชื่อ ET เป็นลูกของรุ่งเพชรจากทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดและตัวสุดท้ายในรุ่นนี้นะคะหมายเลข32ค่ะควายชื่อก้าวตะวันเป็นลูกของนครหลวงนะคะจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะนี่คือทั้ง32ตัวนะคะ ที่อยู่ในสนาม เหลือ30ตัวนะคะมี
ทั้ง3ท่านนะคะก็กำลังพิจารณานะคะก็ใช้เวลามากขึ้นนิดนึงนะคะ
มากขึ้นครับเพราะว่ารุ่นนี้ใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ
นะครับแล้วอยากให้กรรมการดูให้ละเอียด ไม่ต้องการดราม่าทุกชนิดจำไว้ ถ้าการตัดสินขัดสายตาท่านยกมือถามทันทีว่าควายหนูควายผมมันแพ้ตัวนี้อย่างไร ให้ทุกอย่างยุติที่สนาม ถ้าใครเอาไปดราม่าข้างนอก นะครับ แสดงว่าความเป็นใจนักเลงควายไม่พอนะครับเพราะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะ คนจัดสนามคนทำสนามขึ้นมาเหนื่อยมากครับ ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะสร้างทุกอย่างมาพี่น้องเอาควายมาประกวดเราต้องการความเป็นพี่น้อง นะครับเราไม่ต้องการดราม่าหลังจากตัดสิน
หมายเลข15ครับ
หมายเลข15นะคะหยกพยานะคะจากกุมภวาปีอุดรธานีค่ะ
อุดรไปต่อครับ หมายเลขที่2ที่เข้ารอบ มีหมายเลข15แล้วก็ต้องหมายเลข5ครับ
หมายเลข5ค่ะบิ๊กเมืองไทยค่ะจากอุบลราชธานีค่ะ
หมายเลขต่อไปนะครับ หมายเลข14ครับ
14ค่ะก้าววังทองจากอุดรธานีค่ะ
หมายเลขถัดไปนะครับหมายเลข2ครับ
หมายเลข2เฮงเฮงค่ะจากอุดรธานีค่ะ
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7ค่ะเทพไมตรีค่ะอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
และหมายเลข9ครับ
นายห้างนะคะจากนครนายกค่ะ
เหลืออีก4หมายเลขนะครับหมายเลขที่ถัดไปนะครับหมายเลข12ครับ
บิ๊กภูเงินค่ะจากเมืองเลยค่ะ
มี12แล้วก็ตามมาติดๆครับ11ครับ
ฟ้ามงคลนะคะจากชัยภูมิค่ะ
เหลือ2หมายเลขนะครับที่เขารอบคือหมายเลข32ครับ
32นะคะ ก้าวตะวันค่ะจากกาฬสินธุ์ค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบ หมายเลข23ครับ
23นะคะกะปิค่ะกะปิจากห้วยเม็กกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่งานหน้า
กะปินะคะจากห้วยเม็กกาฬสินธุ์ค่ะ
หมายเลขถัดไปที่เข้ารอบนะครับหมายเลข5ครับ
หมายเลข5ค่ะบิ๊กเมืองไทยค่ะจากวารินชำราบอุบลราชธานีค่ะ
เหลืออีก2หมายเลขนะครับ คือหมายเลข7ครับ
หมายเลข7ค่ะเทพไมตรีนะคะอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
และหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบเป็นหมายเลข2หลักนะครับ คือหมายเลข11ครับ
หมายเลข11ค่ะฟ้ามงคลนะคะจากชัยภูมิค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ
ครับทวนอีกครั้งนะครับมีหมายเลข5ครับหมายเลข7
ขอแสดง ค่ะ
11 12และ23ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
มีตัว อสุจินะคะพูดง่ายๆว่าตัวน้ำเชื้อเท่าไหร่
เท่าไร ตามเกณฑ์นี่คุณหมอได้ไหมแต่เกณฑ์ประมาณเท่าไหร่มาตรฐานที่กำหนดขั้นต่ำ
อันนี้จะขออนุญาตไม่ได้ตอบอาจารย์นะคะไม่ลงลึกเพราะว่าก็จะเป็นในส่วนของศูนย์ผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งที่รับผิดชอบนะคะ
ไม่ลงลึกนะโอเคไม่ลงลึกก็ได้ ครับ
แล้วก็จะมีการ test กลับเพื่อดูในส่วนของ mortality
ครับดูการเคลื่อนไหว
นะคะ ดูการเคลื่อนไหวนะคะ
ดูตัวเป็นตัวตาย
ดูตัวเป็นตัวตายดูเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อ
นะฮะ ดูเปอร์เซ็นต์
เพิ่มโอกาสในการผสมติดนะคะค่ะ
สูง คนที่ซื้อน้ำเชื้อไปผสมกับแม่ควายจะได้มั่นใจว่าน้ำเชื้อมันดีนะ
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านค่ะจากห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
รางวัลชมเชยอันดับที่1หรือรางวัลที่4ควายหมายเลข2ตัวครับ หมายเลข ดูอีกครั้งก่อน12ครับ
หมายเลข12ควายชื่อบิ๊กภูเงินค่ะเป็นลูกของเงินอุทัยนะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
รองชนะเลิศอันดับที่2หรือควาย ลำดับที่3คือควายหมายเลขตัวเดียวครับ หมายเลข5ครับ
หมายเลข5ควายชื่อบิ๊กเมืองไทยค่ะเป็นลูกของบิ๊กอุทัยจากวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เหลือ2ตัวที่จะได้แชมป์และพาพ่อได้คะแนนลีนาวันนี้คือหมายเลข7กับ11เอามาด้านหน้าครับ เอามาด้านหน้าเลย หมายเลข7ควายชื่ออะไรมาจากจังหวัดไหน
หมายเลข7นะคะ ควายชื่อเทพไมตรีค่ะ เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดนะคะ ซึ่งตอนนี้บิ๊กเบิร์ดอยู่ที่มุกดาหารนะคะ ช่างทองฟาร์ม
บิ๊กเบิร์ดน่าจะเป็นลูกของเจ้าเงินอุทัยหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ หมายเลข7นะคะ มาจากอุดรค่ะ
จากอุดรนะครับ
หมายเลข
11
11นะคะ ควายชื่อฟ้ามงคลค่ะ เป็นลูกของเทพมงคลค่ะตอนนี้เทพมงคลนะคะ มาสังกัดอยู่ที่ข้อควายอยู่ที่บ้านไผ่ค่ะ เปิดรับผสมจริงอยู่ค่ะ
บ้านไผ่
ตัวนี้หมายเลข11มาจากที่ชัยภูมิค่ะ
เทพมงคลนี้เมื่อก่อนอยู่อุบลหรือเปล่า
เทพมงคลแต่ก่อนอยู่กับบินบลบือค่ะ
อ๋อเทพมงคลอยู่บินบรบือ
ใช่ คราวนี้ก็เลยย้ายมาไว้ประจำการที่อำเภอบ้านไผ่ไว้ให้พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงได้ทำการผสมจริงค่ะ
พี่น้องครับสายตาจับจ้องที่สองตัวผมจะถามที่ว่าพี่น้องเก่งแค่ไหน ใครคิดว่าแชมป์จะอยู่ที่หมายเลข7ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เยอะแยะมากมาย 98 เดซิเบล
หักคะแนนพี่สาวคนนี้ฮะมีเสียงโห่มานี่ใส่แว่นตา
<laughs> กรี๊ดไม่ไหว
ใครคิดว่าแชมป์ต้องอยู่ที่เบอร์11ขอเสียงปรบมือครับ
นี่
โอ้โหทั่วฟ้าเมืองไทยก้องกึกไปทั่วตรีมมา แชมป์ได้แก่ควายหมายเลข11ครับ
หมายเลข 11 เจ้าฟ้ามงคลนะคะ จากอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และแน่นอนว่าตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ควายหมายเลข 7 ค่ะ เจ้าเทพไมตรีนะคะ เป็นลูกของบิ๊กเบิร์ดกับแม่หางคดจากมาริสาฟาร์มนะคะ ตัวนี้มาจากอุดรธานีค่ะ ตัวที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ก็คือเจ้าบิ๊กเมืองไทยค่ะ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยจากวารินชำราบอุบลราชธานีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วย